มูไม่ได้หมายความว่าต้องมูเรื่องที่เรานู่นนี่นั่น สวดมนต์นั่งสมาธิแต่จิตเรารู้สึกว่าเราจะโชคดีทำไปเรื่อยๆนะจิตมันดีจิตมันใสจิตมันสว่างเดี๋ยวเราก็โชคดีมาเลยเห็นไหมนี่ก็มู เพราะฉะนั้น มูง่ายสุดคือน้ำหอม มูเสร็จรอดูผล มูเสร็จรอดูผล หมดหนึ่งขวด มาดูกันว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่จบเลย เราไม่ได้มาพูดชักจูงหรือว่ามาบอกคุณว่าใช้แล้วนะมันจะรวยมากใช้แล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่งนะใช้แล้วคุณจะมีออเดอร์ปังเราไม่ได้บอกแบบนั้นเรากำลังชวนคุณมาลองมูเข้าใจยัง ใครมูไม่เป็นก็ลองนี่มูอนุบาลนะคะ ลองมูดู พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสามรอบ ทำไป เมื่อไหร่ได้ข่าวดีจดไว้จดไว้จดไว้คุณคะน้ำหอมราคาไม่กี่บาท คุณอาจจะได้เงินแสนเงินล้านเหมือนคนที่เขาถูกหวยเก้างวดอ่ะคุณอาจเป็นคนหนึ่ง ที่ไม่รู้หรอกว่าจะดีจากอะไรน้ำหอมก็มีมูอยากได้มูใช่ไหมบอกแล้วนะลองมูขวดเดียวไม่ต้องไปเยอะมากมาย มูเขามูกันแล้วถูกหวยเก้างวด ทุกคน อีกคนหนึ่งมูแบบธรรมะ สวดมนต์ มาสิบปี สวดมาตลอดเพราะเชื่อว่ายังไงชีวิตก็จะดีมีความเชื่อมีความเชื่อมีความเชื่อ เมื่อเดือนเมษาถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทอ่ะ ทุกคนลืมกรี๊ดไหมกรี๊ดหกล้านบาท ดีใจกับเขายินดีกับเขาครูก๊อปปี้ส่งมันทุกกลุ่มเลยเห็นไหม นี่คือครูยินดีกับเขา